อัลลอฮฺตะอาลาสร้างโลก ทำไมศาสนาอิสลาม ถึงเกิดหลังเพื่อน อ่าพี่น้องฟังคำถามนะฟังอีกรอบหนึ่ง เขาถามว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างโลก แล้วทำไมศาสนาอิสลามถึงเกิดหลังเพื่อน พี่น้องครับ คำตอบคือไม่ใช่ ไม่ใช่ศาสนาอิสลามเกิดหลังเพื่อน อัลลอฮ์สร้างโลกนะถูก แต่ที่ว่าศาสนาอิสลามเกิดหลังเพื่อนอันนั้นไม่ถูก คนที่บันทึกศาสนาอิสลามเป็นศาสนาน้องเพื่อน ท้ายกว่าเพื่อน คนคนนั้นญาเฮล ประวัติศาสตร์ญาเฮลวิชาตาเรค ศาสนาอิสลามมีตั้งแต่สมัยนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม และถามว่า มีมนุษย์คนไหนอยู่บนโลกใบนี้ก่อนนบีอาดัมไหมล่ะ ไม่มีนบีอาดัมถูกแต่งตั้งเป็นศาสดาเป็นคอลีฟะตุลลอฮ์ตัวแทนอัลลอฮ์ ใช้ให้ทำดียับยั้งความชั่วนบีอาดัม อยู่ในสวรรค์ห้าร้อยปีอยู่บนโลกใบนี้ห้าร้อยปี มีลูกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบคู่ หลานเหลนโหลนตอนที่นบีอาดัมเสียชีวิต มีลูกหลานเหลนโหลนถึง สี่หมื่นคน มีการซื้อขายกันแล้วนะในยุคนั้นนะ อ่า มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายอาหาร อุปกรณ์เครื่องใช้กันแล้ว ถามว่านบีอาดัมศาสนาอะไร อิสลามแน่นอน ใครไปว่านบีอาดัมไม่ใช่อิสลามคนนั้นแหละกาเฟรทันที เพราะนบีอาดัมนี่อิจมะ อุลามะว่าเป็นนบียุลลอฮ์วะรอซูลุลลอฮ์ เป็นนบีด้วยเป็นรอซูลด้วย และมีเหรอรอซูลกับนบีนี่ไม่ใช่อิสลามมีเหรอ ไม่มี ทุกนบีทุกรอซูล ไม่ใช่อิสลามธรรมดานะอิสลามสมบูรณ์แบบ เมื่อนบีเสียชีวิตนบีอาดัมเสียชีวิตคนที่สืบทอดดูแลศาสนาดูแลอิสลามต่อคือนบีเซตอะลัยฮิสสลาม น้องสุดท้องคนสุดท้ายของนบีอาดัมชื่อเซตอะลัยฮิสสลาม ก็ปกครองบนหน้าแผ่นดินนี้อีกหนึ่งพันปีแล้ว เล่นไหนว่าศาสนาอิสลามศาสนาสุดท้องนะ ไม่ใช่เลย นี่คือประวัติศาสตร์การโรดเขาเรียก นี่แหละครับพี่น้องถ้าพี่น้องไม่เรียน อย่าว่าแต่อาแกดะเลยการดประวัติศาสตร์การดก็เยอะแยะไป อ่าไม่เห็นนะ เขาจดในเกนเนสบุ๊กมนุษย์อยู่อ่าประเทศนั้นสูงที่สุดในโลกสูงอ่าสองเมตรแปดสิบห้าเซน อ่านั่นความตอนแรกของประวัติศาสตร์ ทั้งที่คนที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คืออาเจลหรือบางคนบางอุลามะตาแรกเรียกยาฟิ คนที่ทำหน้าที่ ถูกไหว้วานโดยนบีนุห์ให้ไปถอนต้นไม้ริมแม่น้ำไนล์สมัยจะสร้างเรือนบีนุห์ นั้นน่ะคนที่สูงที่สุด เพราะสูงถึงสองร้อยกว่าศอก เห็นไหมครับ คนในสมัยนบีนุห์จะสูงแค่สี่สิบศอกห้าสิบศอกหกสิบศอก ที่โยง แปดสิบศอกในไอโยงเลยเขาเรียกในสมัยนั้นแต่อาเจหรือยาฟิตเนี่ย จะสูงถึงสองร้อยศอก ที่กินข้าวแต่ละครั้งนะสี่สิบกระทะนะ นั่นแหละคนนั้นนะ แต่นี่มาบอกบันทึก แค่สูงสองเมตรกว่าสูงที่สุดในโลกอ่ะใช่ไหม อ่า นี่แหละครับพี่น้องถ้าเราเรียนรู้อิสลาม วิชาการไหนๆก็สู้วิชาอิสลามไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ก็สู้ประวัติศาสตร์อิสลามไม่ได้เป๊ะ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 ตามความเป็นจริง อ่านี่ก็เช่นกันคนที่บันทึกว่าศาสนาอิสลามนี้เป็นศาสนา น้องเพื่อนไม่ใช่แล้ว สมัยนบีเซตยังก็อิสลามอิสลามตั้งแต่สมัยนบีอาดัม อ่า สมัยนบีเซตก็ยังอิสลาม ถามว่าตอนนั้นศาสนากราบไหว้รูปปั้นเทวรูปมีหรือยังตอนนั้นยังไม่มี ยังไม่ปรากฏยังไม่มี บนหน้าแผ่นดินยังไม่มี รองจากศาสนาอิสลาม ก็คือศาสนามาจูซีกราบไหว้ไฟ เกิดสมัยไหนอ่ะ ศาสนามาจูซีนี่เกิดสมัยฮาอาเกิดสมัยกอเบล กอเบลลูกลูกนบีอาดัมตัวดื้อตัวที่ฆ่าฮาเบล หนีจาก อา จากมะปะแกเพราะฆ่าฆ่าพี่หนีไปอยู่เยเมน เมื่ออยู่เยเมน ถูกชัยฏอนหลอก เลยมากราบไฟกราบไหว้ไฟ เป็นศาสนาเก่าแก่รองจากศาสนาอิสลาม ส่วนศาสนาเริ่มไหว้ รูปร่างของคนนี้เกิดในสมัย ลูกหลานของมะเล ฮ่าฮ่า และมะเลเนี่ย เป็นเหลนของนบีเซตอะลัยฮิสสลาม อ่า เลยประวัติศาสตร์ที่ว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาน้องใหม่นี้ไม่ใช่นะอิสลามเป็นศาสนาที่เก่าแก่ อ่า อืม แล้วไปสถาปนาเออศาสนาฮุดัยศาสนาเก่าแก่ไม่ใช่ ยาฮูดีนะแต่ก่อนนั่นนะกลุ่มชนยาฮูดีแต่ก่อนเป็นอิสลาม สมัยนบีมูซาอยู่มีคัมภีร์เตารอตศาสนาอะไรนะนบีมูซาอิสลาม อ่า สาวกนบีมูซาอิสลาม อ่า ไม่ใช่มาจูซี ไม่ใช่มุชริก อันนั้นพี่น้องต้องเข้าใจนะ มาตอนหลังเนี่ยนะ แหวกแนวกลายเป็นยาฮูดีขึ้นมา อ่า ชัดเจนเลยนะครับคำตอบที่ท่านถามว่าอัลลอฮฺสร้างโลกทำไมศาสนาอิสลามเกิดหลังเพื่อนไม่ใช่ครับคำถามนี้ก็คือไม่ถูกต้องตั้งแต่ต้นเลย อ่า